ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เจอกันคลิปที่สองนะคะ ก็หลายวันเนาะมันก็ได้ลงช่องเลยนะคะ เนื่องจากไม่ค่อยสบายเนาะยังไม่หายนะคะ ยังไอ ยังไออยู่ก็รู้สึกเหนื่อยก็นอนพักเยอะนะคะ มาดูตัวเลขนะคะของสำนักเด็ดๆทุกสำนักเลยนะคะ ก่อนอื่นขอฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ มาดูตัวเลขของปู่คำแสนเลยค่ะ ปู่คำแสนก็ได้ไปทำบุญ ได้ไปที่ประเทศกัมพูชาแล้วนะคะ แล้วก็ปู่ก็ได้นิมิตฝันที่ ที่นั่นเลยนะคะ ความฝันของปู่ก็ได้ตีเป็นตัวเลขนะคะ ตีเป็นตัวเลขเป็นแปดเจ็ดสองแล้วก็ห้าเก้าศูนย์สามสามชุดนี้สองเลขสามตัวสองชุดนี้มาตัดเอาเลยนะคะ ตัดได้นะคะ ตัดเอาเลย ส่วนเลขสองตัวก็มีศูนย์แปดศูนย์เก้าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ระวังศูนย์หกด้วยนะคะ ซึ่งความฝันของปู่กับเลขยอดเงินที่ปู่เขียนในฝ่าบนไว้ในฝ่ามือนะคะสองเก้าศูนย์นะคะ ก็ตรงกันเนาะแต่พี่บุญช่วยตีใส่เป็นห้าเก้าศูนย์นะคะ เป็นสามตัวนะคะ ชื่นชอบของเลขของปู่คำแสนก็ไปหาลอตเตอรี่เลยนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ของวัดดงนาเพลินนะคะ งวดที่แล้วที่ปู่ฝันว่าคนถือป้ายแห่เลขสิบนะคะ เสียดายนะคะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะออกศูนย์เจ็ดนะคะ ถือว่าเข้านะคะว่าหลายคนเขาก็ถูกกันนะคะ เพราะหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวดวเป็นตัวเลขเดียวกันเนาะนิมิตได้นะคะ ต่องวดนะคะได้ห้าหกศูนย์ตัดออกก็เป็นหกศูนย์ห้าศูนย์ห้าหกนะคะพศปูศูนย์สี่แล้วก็ฝันต่องวด เกี่ยวกับทะเบียนรถนะคะ เป็นทะเบียนเกี่ยวกับทะเบียนรถก็ตรงกันกับความฝันนะคะ ทะเบียนรถสี่ห้าหกศูนย์ก็ตรงกับเลขที่ปู่ฝันนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ ระวังด้วยนะคะ อาจจะเป็นห้าเก้าศูนย์ก็ได้นะคะห้าหกศูนย์ห้าเก้าศูนย์เลขน้องแมวนะคะ ต่องวดให้หลายตัวนะคะ แล้วมาจับรอบสองได้ศูนย์แปดแปดแล้วก็สามหกนะคะ ก็เลยเอาตัวเลขที่น้อยลงมาลงให้นะคะ ของพระอาจารย์วัดดวงนาเพลินค่ะ เสียงก็ไม่ค่อยดีนะคะ ปกติก็เป็นเสียงแตกเดี๋ยวนะคะ ยิ่งแต่ ฟังจะลำบากไปหน่อยนะคะ ต่อไปก็มาดูของปู่สี่ห้านะคะ เลขซองนะคะ เลขซองหกหมื่นนะคะ ล่างมาหกกับเจ็ดมาหนึ่งตัว เน้นที่หกศูนย์ หกกับเจ็ดจะมาหนึ่งตัวนะคะ ล่างค่ะ เลขซองเน้นที่หกศูนย์นะคะ ระวังหกกับเก้าด้วยนะคะ เลขสูตรของปู่สี่ห้านะคะ สูตรหนึ่งศูนย์ ก็มีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งก็มีหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สามก็มีสามหกสามเจ็ดสามแปดค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ชัดเจนไหมคะ แม่ครูของปู่ แม่ครูของปู่ดำนะคะ งวดที่แล้วนะคะ เน้นวงให้ที่ แปดศูนย์เจ็ดนะคะ แต่แอดไม่มีเวลาเขียนลงช่องนะคะ เพราะงานเยอะนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่หลายคนที่เขาดูจากช่องใหญ่ ช่องของแม่ครูเอง ก็ได้ตามกันนะคะ งวดนี้ให้มาแล้วนะคะ งวดนี้มีหนึ่ง มีแปด มีศูนย์ มีเก้า โทรศัพท์มาพอดีตัดออกก่อน และเลขสี่ตัวนะคะ มีหนึ่ง มีเก้า มีเจ็ด มีสอง วงกลมให้ที่ หนึ่ง เจ็ดสองนะคะ สามตัว จะเพิ่มให้เป็นหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ ระวังหกนะคะ ระวังหกนะคะ ขอโทษเด้อ มีเสียงรบกวนด้วยค่ะเด้อ นี่นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ได้ปูสามแปดนะคะ บน บน เจ็ดตัวมาสามตัว วิ่งแปด หลักหน่วย วิ่งแปดหลักหน่วยนะคะ สามารถจับเอาเองได้นะคะ ถ้าฝันเกี่ยวตัวเลขแล้วมาดูตรงนี้ได้เลยนะคะ เลขของปู่สามแปดนะคะ มีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีสองมีสาม วิ่งแปดแปดเป็นหลักหน่วยนะคะ ปู่ชอบเก้าหกแปดศูนย์หกแปดค่ะ ล่างสี่ศูนย์ศูนย์สามเก้าสามเก้าสี่เน้นที่ศูนย์สามนะคะ ของสูตรปู่สามสามแปดค่ะ ของพระอาจารย์โต้งนะคะเลขสูตรคำนวณนะคะบนล่างค่ะ บนหกสามหกสี่ แปดสี่ แปดหก ล่างเก้าสี่เก้าเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดสอง ล่างเน้นให้นะคะ วงกลมให้ที่เก้าเจ็ดนะคะ ส่วนบนยังไม่ได้วงให้นะคะพระอาจารย์โต้งยังไม่วงนะคะ จัดสามตัว เก้าหนึ่งศูนย์นะคะ สูตรของป้านีนะคะเข้าทุกงวดเลยนะคะ เลขหกตัวสามารถจับเองได้นะคะงวดที่แล้วเข้าที่เก้าสองสองเก้าเนาะ แล้วเลข วิ่งบนห้าล่างวิ่งศูนย์ จับสองตัวสามารถมาบนล่างมีเจ็ดศูนย์ ศูนย์สี่หนึ่งสี่ ศูนย์ห้าหนึ่งห้า ป้าวงให้ที่ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้านะคะส่วนสามตัว เก้าหนึ่งห้าสี่หนึ่งห้าค่ะ นะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็ตามป้าได้นะคะหรือไม่ก็จับเองได้นะคะเนาะ สามารถจับเองได้ถ้าตัวกับความฝันอะไรก็ เอาไปใส่เนาะ ของปู่ธุดงค์ กลางป่านะคะที่น้อง ภูมิที่น้อง จีนะคะ ปู่ธุดงค์พระธุดงค์ให้เจ็ดห้านะคะ เจ้าของที่สวนให้สองศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์สี่ เพราะ พระธุดงค์บอกว่าเลขอยู่ที่เจ้าของที่เจ้าของที่จะถวายที่ดินให้กับ ให้กับ พระนะคะถ้ามี มีพระไหนที่ อยากจะประจำพรรษาหรืออะไรหรือมีภูมิมาบอกให้อยากสร้างอะไรก็ เขาจะยกที่ดินให้นะคะ มีเลขฝันนะคะซึ่ง ว่าบ้านเลขที่ ตรงกันนะคะหนึ่งศูนย์สี่ว่าบ้านมาทับกันเป็นสองหลังนะคะบ้านเลขที่ตรงกันนะคะ หนึ่งศูนย์สี่ค่ะ และสองตัวให้ศูนย์หกตัวเดียวนะคะ อันนี้แอดตัดมาให้เป็นศูนย์ห้า ศูนย์สี่นะคะ ส่วนเลขภูมิเจ้าที่ที่อยาก จะให้ คนที่อยากจะสร้างร่วมสร้างให้สามตัวชุดเดียวนะคะ สามสี่เก้าถ้าเลขออกให้มาช่วยกันสร้างนะคะ สำหรับแนวทางเนาะ ทุกตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ต้องขอบคุณทางช่องใหญ่นะคะที่นำตัวเลขเด็ดๆมานำเสนอเนาะ อืม แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ป้าปราณี ของพระอาจารย์โต้ง ปู่สามแปด แม่ครูปู่ดำ ปู่สี่ห้า ฝากช่องน้องมีโชคน้ำเด้อค่ะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะอ่า ชื่นชอบตัวไหนก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิป หน้าค่ะสวัสดีค่ะ